สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับแอปเปิลนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ และที่สำคัญคือกาแฟ AUE นะคะ ได้มีการผสมแอปเปิลเป็นส่วนผสมในกาแฟ เพื่อเสริมคุณประโยชน์และเพิ่มรสชาติในทุกแก้วที่คุณดื่มค่ะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีต้นกำเนิดจากภูมิภาคกลางและทวีปยุโรปนะคะ และเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก เพราะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวและอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยบำรุงสุขภาพค่ะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เช่น แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว แอปเปิลเหลือง ซึ่งมีสารอาหารที่หลากหลายแตกต่างกันไปตามชนิดค่ะ แอปเปิลเต็มไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งช่วยในกระบวนการย่อยอาหารและการขับถ่ายค่ะ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เช่น ฟลาโวนอยด์ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระค่ะ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Journal of Agricultural and Food Chemistry พบว่าแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบและป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายค่ะ ประโยชน์ของแอปเปิลที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยมากมายนะคะ เช่น หนึ่ง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยแอปเปิลจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่สองค่ะ สอง บำรุงหัวใจ ซึ่งแอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอลและเสริมสร้างสุขภาพของหลอดเลือดค่ะ สาม ช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ แอปเปิลจะมีไฟเบอร์สูงช่วยให้อิ่มนานและลดการกินอาหารมากเกินไปค่ะ สี่ บำรุงผิวพรรณ ด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสและปกป้องริ้วรอยค่ะ งานวิจัยจาก Journal of Nutritional Science พบว่าแอปเปิลสามารถช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดการสะสมไขมันในร่างกายค่ะ ในกาแฟ AUE เราได้ผสมแอปเปิลเป็นส่วนผสมในกาแฟ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากสารอาหารในแอปเปิลพร้อมกับรสชาติที่สดชื่นและเป็นธรรมชาติในทุกแก้วที่คุณดื่มค่ะ การดื่มกาแฟ AUE ที่มีแอปเปิลเป็นส่วนผสม จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากการบำรุงหัวใจ การควบคุมระดับน้ำตาล และช่วยบำรุงผิวพรรณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ งานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition พบว่าแอปเปิลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย และช่วยป้องกันโรคหัวใจค่ะ โดยการลดการสะสมไขมันในหลอดเลือด การศึกษาจาก Obesity พบว่าแอปเปิลมีบทบาทในการลดน้ำหนัก โดยการช่วยให้อิ่มนานและลดการบริโภคอาหารค่ะ สรุปได้ว่ากาแฟ AUE ที่มีแอปเปิลเป็นส่วนผสมนะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านะคะ แต่ยังช่วยบำรุงหัวใจและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงผิวพรรณและช่วยในการลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆแก้วที่คุณดื่มค่ะ กาแฟ AUE ที่มีแอปเปิลเป็นทางเลือกที่ดีในการเสริมสร้างสุขภาพในทุกๆวันค่ะ ติดตามข่าวเรื่องการรับซื้อกระท่อมและกาแฟ AUE จากรายการวิทยุของดีเจหนูหนกอิสระเดือนเพ็ญ ซึ่งเป็นรายการสดและมีทุกวันนะคะ สองช่วงเวลาก็คือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ในรายการคุยทุกเรื่องอย่าเคืองกันนะจ๊ะ และ สิบเก้าถึงยี่สิบสองนาฬิกาในรายการคุยกันก่อนนอนพักผ่อนสบายสไตล์หนูโหนกค่ะ หากท่านต้องการดื่มกาแฟดีๆ หรืออยากร่วมทำการตลาดนะคะ กรุณาติดต่อคุณกุ๊กไก่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง หรือติดต่อคุณโจ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ เก้า หก สอง สี่ หนึ่ง ค่ะ